ผมนาย chutcharin junthon ครับ ที่ผ่านมานั้น ทำดีมาตลอด เราเป็นตัวเองมาตลอดทุกครั้ง ไม่กี่ครั้งเท่าไหร่หรอกที่เจอบางคนแบบต่อว่าตำหนิเทียบชั้นว่าเป็นใคร ถึงขั้นด่าบูลลี่มาทั้งชีวิต ทั้งว่าเป็นตุ๊ด ว่าพ่อแม่ ว่าลูกว่าฉัน ว่าเป็นนู่นนี่นั่น ด่าหยาบคาย ล้อไปถึงอวัยวะเพศ ด่าถึงคนรวยคนจน ที่ไม่กี่วัน วันนี้เราได้เห็นว่าตัวเองนั้นเราสู้ขนาดไหน ตัวคุณ อย่าสู้เลย สู้แล้วก็ได้คุกอยู่ดี แล้ววันหนึ่งนั้น เธอจะได้รู้คำว่าตัวที่พึ่งแห่งตนมันเป็นยังไง การบูลลี่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ฉะนั้นแล้วพึ่งตัวเองดีที่สุด บูลลี่เท่ากับผิดกฎหมาย ช่วยด้วยตัวเองไม่ช่วยคนอื่นละกัน ตัวเองดีที่สุด ทุกคนมีค่ามากกว่าคุณ
ในจำนวนที่โดนบูลลี่นั้นนับไปกว่าหมื่นกว่าคน แล้วคุณล่ะ เมื่อไหร่จะเลิกเปลี่ยนพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้สักที บูลลี่เท่ากับผิดกฎหมาย